เชฟบิ๊ก
ตกหมด
นะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับตลาดสด TS วันนี้ มีพี่ๆมาคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นผม ส้าบะเขือแจ้ เป็นเมนูที่ดีครับผม งั้นวันนี้ผมจัดไปเลยครับกับส้าบะเขือแจ้ไปเดี๋ยวเราไปลองทำกันครับผมบาย ครับเริ่มต้นมาเลยเริ่มต้นเลย วันนี้เรามาคั่วหอมกันครับกระเทียมกระเทียมคน คนเหนียวห้อง
หอมขาว
แม่ม ฟังเสียงฟังเสียงไหมฟังเสียงไหม เชฟบิ๊ก
ตกหมด
ครับ หอมใกล้หอมใกล้สุกแล้ว ใส่พริกลงไป เอ๊ะวันนี้ไงแบบรุนแรงแรง รุนแรงเหลือเกิน ขอพี่ครับผม
อู้ไหน
ฮะ
อู้ไหนแหละ
พูดอย่าง
มาหัว
ไม่เยอะ โอ้ยมีกาท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ผมไปโฆษณาหรือว่า present งานหรือว่า present ร้านไหนก็ติดต่อมาได้นะครับผม ผมจะรับงานกับผม <laughs> ขายงานเออ แบบอันนี้โฆษณาตัวเองเลยนะครับ ดูครับผม พอแล้วเอาครบพริกแล้ว ต่อไปเราจะ เอาจิ้นย่างจิ้นนี่จิ้นจิ้นควายนะครับผม จิ้นควายย่างเอาไปซอยแล้วเราไปต้ม
Wow!
ต้มแล้วมาตำหรอกโอ้หลายขั้นตอนเด้อ ว่านะ หอม นะครับซอยจิ้น
จะเป็นซอยตีนใหญ่
เดี๋ยวต่ำอยู่ นี่หูตะปกจิ้นหูควายขึ้นเหรอ
กินจ้อมอยู่
เรียบร้อย ตั้งหม้อไปต้มจีนครับ ตั้งน้ำใส่จีนลงไปจีนควายนะ แล้วก็ตามด้วย นะ ตามด้วยกะปิครับผม เฮ้ย ก็จะว่าของการเนาะว่า กะปิมีกู้คาบแต่ของมันลามมันจะเฮ้ยเนี่ยจะได้เนาะ ไปใส่กะปิครับ ใส่น้ำต้มนี่เลยครับผม ระหว่างเรารอจิ้นต้มเราจะมาซอยบะเขือแจ้อ่าทุกคนงงกับบะเขือแจ้คืออย่าง ผมรู้จัก อุเล่นบะเขือแจ้คือบะเขือแจ้นะคนไทยมองบะเขือโม บะเขือแจ้คือบะเขือแจ้ครับผมมันเป็นสีเหลืองเอ๊ะ มาครับมาซอย นี่ข้างในเป็นอี้นะ ซอยง่ายๆเลยครับ ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับซอยบะเขือแจ้ปัดได้เวลาชั่วโมงไป ช่วงนี้ยำยังเหงามาครับต่อไปหาอย่างมันยำ นี่ มันเม็ดมันออก ติดเม็ดเห็นหน่อยก็ให้เห็นลำมันเนาะ พอแล้วครับ นี่ จากที่เราซอยบะเขือแจ้แล้วเราจะมาตำน้ำพริก ใส่พริกครับพริกกับกระเทียม โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ลืมครับลืมลืมลืมปัดโทลืมใส่ข่าน่ะ ไผ่แบบเตี้ย ปัดโท มันแน่นจะบัดลำกับบัดได้ใส่ข่า อือ ใส่ครก ต้ม สามเต้าตะกี้ลืมใส่ข่าปัดโทผมก็แบบโอ้ขาดอย่างสักอย่างแหละ ลืมใส่ข่าผมได้เลย ครับ อ๋อตักใส่ถ้วย นะครับซอย หัวหม้อต้มจีนครับ ตัวรู้
หอมแล้วกินนะ
หอมไม่พื้นเนาะพอแล้วครับเปื่อยแล้วไปเดี๋ยวไปตำ สมองเราเล่นกับล็อกก็เก่งถึงวันเลย ยังกินเนี่ยมันกินกินข้าวเล่นกับล็อกก็เก่งได้ป่ะ <laughs> สมัยก่อนเคยว่าเอาเล่นกับล็อกเก่งอ๋อ ต่อไปเราจะจีนที่ต้มเนี่ยไปตำ ครับเลียดแล้วนะจีนหมดละ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเรียบร้อยเดี๋ยวตักใส่ถ้วยแล้วครับผมครับเริ่มต้น น้ำต้มจีนครับผม ใส่ลงไปเลย
เอาแล้ว
มีก่อน เรียบร้อยครับเชฟ
โอ้ของแท้ตัวนี้
ชิมครับ ชิมกันเด้อ อืม ทำไรครับชิม
เป็นไง กรอบบะเคีย
อืมรสชาติกลมกล่อม ลำครับเชฟ
กินเหนียวอ่ะ กินเหนียวอ่ะ
มันเหนียว
อืม
เบยไป
คนเฒ่าเรากินได้อ่ะ
ได้ผมต้องใช้ฟันปลอมครับ
อ่า
ไปกินข้าว เรียบร้อยครับแซ่บเขือแจ้ใส่จีน ขอคำแรกเลยครับผม นี่ครับ อืม
เป็นไงเป็นไง
ลองครับรสชาติกลมกล่อมมาก มี ความหวานของน้ำต้มจีนด้วยครับ แถมกลางครับผม มา อืม ลำครับเชฟ มันเป็นอาหารเหนือของคนพื้นเมืองครับ แซ่บเขือแจ้ความจริงเป็นใส่กุ้งใส่จีนหมูใส่จีนงัวจีนควายนี่ผม แซ่บเขือแจ้จีนควาย รสชาติของจีนกับลำเขือแจ้มัน มันลำครับผม กำตัวผมกำตัว จำเลยครับ อืม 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 เอาครับเชฟ นี่ครับ ไส้กรอกจัมโบ้ ผมซื้อมาเอง ที่มีขายที่ ตลาดแม่ละมาด ข้างเซเว่น อยู่ตรงอยู่ข้างแบบ ร้านขาย ร้านขายโทรศัพท์ร้านซ่อมโทรศัพท์ครับเขาขายระหว่างเซเว่นกับร้านซ่อมโทรศัพท์ ลองชิมครับลำเหมือนลำเลยครับ
กี่บาทอ่ะ
มาละสิบบาท
อ
ดูพอเลยงานมีใหญ่อ๋อ
ืม
โคตรงานเลยอะ อือหือ
รสชาติรสชาติ หอมเลยนะ
เด็ดอะลำอะ ลำครับเชฟผมว่าลำเลยอือพริกหนุ่มไม่บัดเนาะ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
มาหมา อือกำเข้า ข้าวครับผม เหมาะขนาด รีบเอา ให้กรอกลำใช่ปะ
Wow!
หอมมากเนาะ อืม
หน้าไหนวะ ข้างเซเว่นไม่ละมาดครับเซเว่นไนนะ ลองมาซื้อกันได้ครับไม้สิบบาทลำ อืม ลำนึกได้เนาะ ครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ใน Facebook ใน YouTube ของผมด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป อี พี ต่อไป วันนี้ทราบกับชี้แจลามครับเชฟ ไส้กรอกกับลามครับผม แต่ลามครับผมเด็ดมากอร่อยมาก อืมครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย